ตรงไหน ไม่รู้เหมือนกันเขาขอเขาขอกล่อมมา มึงร้องสองกล่อมเลยได้ไหมคะคุณนิว เอากล่อมคุณแม่สุนารีก่อนดีกว่า โอ้ เออ อีนางลูกแม่นี่เออ คนดีของแม่นี่เออ เอ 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 ช่วยร้องหน่อย เอ มือไกวเปล แม่นี่จิเฮเพลงกล่อม ว่าขวัญเอ้ยขวัญมาอย่าร้องไห้งอแง ที่บ้านที่เรือนปกปักดูแล ลูกแม่หลับให้สบาย แม่จีเอาเดือนต่างกาย เอาลมไม้ตามชายคา แม่ธรณีพระแม่คงคา โอบกอดวิญญาณเจ้ามาจน ใหญ่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วอีกกล่อมหนึ่งเอาไหมคะ เอา เอาด้วยเหรอ เอาทุกเพลงเลย มันมันร้องว่าอะไรคะ ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอน เอานั่งค่ะ อยู่ข้างหลังทำทรงทำแอค ทำร้องเก่งเลย ให้ขึ้นเวที เอาใหม่เอาใหม่จริงจัง ลูกเอ๋ยนอนเถิดนอนเสียเจ้า ยังอ่อนยังเยาว์ ขวัญเจ้าดวงจิตแม่เอ๋ย ห่วงจริง แม่ไม่ทิ้งไปเลย นอนเสียหญิงเอ๋ยตื่นได้เชยชมกัน ฟังกล่อม ฟังเธอจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้สวรรค์คุ้มครองเจ้า ทวยเทพ ครองป่าครองเขา ลูกยังอ่อนเยาว์ โปรดเฝ้า ดู หลับกันหมดแล้ว ตื่นก่อนตื่นก่อนอย่าเพิ่งหลับนะคะ เป็นพ่อพ่อแม่อย่าเป็นลูกเลยนะดีแล้วอย่าเพิ่งหลับนะอย่าเพิ่งหลับ